คลิปต่อไปแล้ว เราก็จะทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ แบบใครอยู่ได้คนสุดท้ายก็จะรอดนะครับ เอาตัวผีไปครับ เพราะตอนอยู่สุดท้ายมันมันจะเหมือนเป็นตัวขี้โกงอะครับ เข้าเกมเลย ตอนนี้รอสุ่มคนนะครับ อ่าจังหวะนี้ใกล้เต็มแล้วครับ ทั้งหมดเหลือเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามเหลือสามคนแล้วครับ หนึ่งคน อ้าว ครบแล้ว คราวนี้ก็ เหลือแต่ เล่นให้ได้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับ ไม่ได้กราบสวัสดีด้วยนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขออภัยผมลืมลืมลืม ผมทำหลายคลิปในวันเดียว โอ้ย สมอง ปวดเมื่อยปวดล้าขาเหน่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกำแพง โทษทีนะครับท่านผู้ชม อู้ โอ้โห ตัวปลา เข้ามาเลย เอ้ย สวย อือฮึหนึ่งสองสามสี่อือฮึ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  อือฮึเหลืออีกสิบสามสิบสอง สิบเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งเหลือคนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายมั่งมาช้าตลอดเลยครับ นี่ผมถ่ายใน iPad นะ iPad ก็คือแท็บเล็ตใครไม่รู้จัก อึ๊บมาละมาละจังหวะนี้กินหมด กินหมดกินหมดกินให้หมดกินให้หมด กินให้หมดครับกินให้หมดอุ้ยมาแล้วเหรอ เร็วมาก มาแล้วยังถือว่าอยู่ในวงนะ อ๋อวงมันใหญ่ เอ้ยเหลือสี่สิบกว่าคนละ วงมาวงมาอุ้ยไปไปไป ใครตั้งหลอดคันก็บ้าละ ท่านผู้ชม โอ้ my god อ่ะคลิปต่อไป อ่ะตัวเดิมครับตัวเดิมครับ อุ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมากเหลือสองคนสุดท้ายทำไมคนสองคนสุดท้ายแม่งมาช้า มาแล้วครับมาแล้วครับ จังหวะนี้สี่สามสองหนึ่งศูนย์ไป ไอติมนัม แพตตินัม โกเอวี ตุย ปุ๊บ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 ตรงนี้ที่ผมตายเขาก่อน จะไม่ยอมตายแล้วแหละ ผมสงสัยอย่างหนึ่งถ้าเราแปลงร่างเป็นผีแล้วไปตรงนู้นเราจะตายไหม เออจริงว่ะ ความคิดดี วงหยุดแล้วครับอ่าอยู่ในวงพอดี อุ้ยแปลงร่างเป็นผีคนหนึ่งว่ะ อึบจึบอึบจึบอึบจึบ คือวงบีบแล้ว ถือว่าได้เปรียบนะจังหวะนี้เอ้ตัวปลาคราวก่อนนี้เหมือนเหมือนตัวปลาคราวก่อนเลยอะ ตรงนี้เพิ่มนิดเดียวโอ้ยทำไมคนมาเยอะจังวะตรงนี้ อุ้ยอยู่นอกวงอยู่นอกวงเข้าวงเข้าวง จังหวะที่ต้องเข้าวงเหมือน Free Fire ครับ เอามาไม่ติดดิโอ้โห ตัวนี้น่าเกลียดมากครับจะไม่ได้ โยมครับจังหวะนี้เราต้องกิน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 อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ติดวงครับ มีตัวที่พันรอบตัวเองอยู่ด้วยครับอ้าวจังหวะนี้วงจะบีบออกข้างนอกครับ อ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ มีแอปเปิลครึ่งเสี้ยวกับแอปเปิลอุ้ยอุ้ยวง วงก็อยู่ห่างมาก วงอยู่ห่างมากจุ๊บอุ้ยจะปาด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  หนีได้ไม่ทันครับ
ด้านนี้เถอะ
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ย่างอยู่ใกล้ปลั๊กไฟแล้วเด้อ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จังหวะนี้นะครับ
เสียบหลายอะ
นี่อัดคลิปตอนกลางคืนนะครับอุ้ยจะพาย
เจ้าขาไป
โอ้โห ผมแตก ทั้งนั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย จบคลิปแค่นี้นะครับเพราะมืดแล้วเดี๋ยวก็อ่านพรุ่งนี้บ๊ายบาย